Enemies ahead!
โหกระตุกอีกแล้วนะดูดิ
Enemies ahead! Ahead.
เล่นไม่ได้ดูเดินดิมาดูเดินดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยตรงนี้
Enemies ahead! Ahead!
แป๊บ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 หนึ่งเบียร์แหลกเบียร์แหลกรอแป๊บหนึ่ง
หลังรถ
เล่นไม่ได้เลยวะ
ตัวเดียวแล้วเพื่อน
ไปเลยเพื่อน
Enemies ahead!
ยิงไม่ได้เลยวะแป๊บหนึ่ง
ตายตาย
แป๊บหนึ่ง
สวย
โอ้โหไอ้เชี่ยกระตุกชิบหายเลย อ๋อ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  อ๋ออ๋อ อ๋อ เออขอบคุณครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ขอบ ขอบคุณขอบคุณเด็ก หญิงและหน้าดาวห้าสิบดวงด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยครับ เบียร์ใช้ใช้คลิปอะไรครับ เอ็ม โฟร์ เบียร์ใช้คลิปตรงครับแต่นี้เอิญบอกว่าคลิปนี้ดีก็เลยลองมาเล่นนะ เหมือนจะต้องเปลี่ยนเครื่องอย่างนี้ แหลกปะเห็นว่าแหลกปะ เดี๋ยวหาผมอ้างอีก เนี่ยมีคนบอกเมื่อกี้มีคนบอกว่าเหมือนเหมือนไม่แหลกเลย กระตุกไหมครับ
ที่คนคูณหกเหลือแค่ปะ
เบียร์เอาเบียร์เอา
อืมมันยิงบอทอีกปะเนี่ย อันตรายจริงๆ
เอ๊ะตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ นะสัน
Enemies ahead! Ahead!
ก็ไหนเตรียม มันยิงเรียกแปลกๆ ตรงศพป้าเบียร์หรือว่าอะไร
ใช่ตรงศพอ่ะ
คนเพื่อน
หืม นำมวย คนทั้งนั้นเลยนะในหนามมวยนะ
น็อกน็อก
ไม่มีสองตัวครับข้างบน ปั๊มยาตัวหนึ่งแล้วก็ โอ้โห ด้านขวา เล่นเล่นก่อนได้นะ จะขึ้นเนินเล่นไม่ได้เลยวะ ข้างล่างมาตัว
Enemies ahead!
ตาย
ข้างล่างมาตัวหนึ่ง
หมดหมด
Enemies ahead!
บอดน่าจะบอด ชุบอยู่
หมด
อืม แม่งแบบน่าหงุดหงิดจัดเลยวะ สารจัดอะไรเนี่ยจัดสิบสองหรือสิบเอ็ด
ยังไม่แน่ใจเลย
เวียแน่ใจเลยอะว่าต้องเปลี่ยนแน่นอนสัตว์ คิดว่าเล่นได้อีก สักปีสองปี
มันจะถามเลยว่าโทรศัพท์หน่วงไหม
ใครหัวเราะดังขนาดนั้น ดีครับสวัสดีน้องเวฟด้วยนะ
เพื่อนเอาคุณแปดนะครับ
เบียร์คุณหกปะเนี่ย
เอาดิ
ไปเจอสองสาม มาข้างไหนนะครับ
ต้องเปลี่ยนก่อนไปเวอร์ครับมันไวกว่ามา ผมใช้สิบเอ็ดเนี่ยครับก่อนไปเวอร์พรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วครับตอนเย็น ผมใช้ iPhone สิบเอ็ด แล้วตอนเย็น ขอสักสองวันในการปรับตัว กดซับให้แล้ว ขอบคุณมากๆเลย ทำไมไม่มีใครคุยกับเพื่อนเลย ไม่รู้เพื่อนเขาพูดอะไรไปเลย ผมอาจจะหันอ่านคอมเมนต์ มันขึ้นไหมครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นผู้สนับสนุนแล้ว พี่เวียใส่กิฟอะไรขอดูหน่อย อันนี้ใส่กิฟ ไอ้น้ำหนักเบา แข่งโกลบอลวันไหน เริ่มแข่งโกลบอลวันที่ยี่สิบสี่ครับ
แฟร์ขึ้นแฟร์ขึ้น เอาว่ากิจต่อ
มันเตะเปล่าเปลี่ยนรถก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ย
เองเล่นกันแบบนี้เลยเหรอวะ
เพื่อนกัน
ยกไปเพื่อนไม่ต้องไปไม่ต้องไป
สมอง
มีขวาด้วยนะ
ขวาไหนวะสัน
ไม่รู้อ่ะแต่รู้มันอยู่ฝั่งเนี้ย
Enemies ahead! Ahead!
อ๋อนู่นขวาไกลโหกระตุกอีกแล้ววะ เชี่ยหงุดหงุดหงิดเฮ้ยซ้ายมา คุณตี้กัน
ไม่มี first aid เลย
ตอนเขา มาเอากับผมเนี่ย จริงอ่ะ
I got supplies.
ตอนไม่เอารถไม่ยิง
อืม ไอ้ขับวนตั้งหลายรอบไม่มีเสียงปืน
เงียบแล้ว
อืม พอเขากลับมาล่ากันก็เงียบ คาเลยชอบพวกเองเลยบอท
ไม่บอดอะ แหลมชา
แหลมฉบา
ตาวิ่งเข้า ตาวิ่ง นี่
แหลมชา
เป็นคนเนียนมิ้น
เห็นเขายืนค้างนิ่งๆคิดว่าบอท ยิงชื่อไปไหม ไป กันดีกว่ากี่เดือนถึงจะได้เข้าแคนสามเดือนนะ กิฟสามเหลี่ยมเก่ามันดียังไงเห็นไหมแข่งเอาใช้กันเยอะผม ไม่ค่อยใช้นะครับสามเหลี่ยมเก่า เบียร์ใช้แค่กิฟตรงกับกิฟแดงครับผมไม่รู้มันดียังไงความรู้สึกมันบอกครับ ผมไม่เคยไปดู คุณสมบัติมันเท่าไหร่ เบียร์ทำไม ไม่นิยมเอา Android เล่นและ stream Android มัน ต่างกันนะครับตัว AverMedia ส่วนมากเขาซื้อมามันก็จบที่ ตูด iPhone นะครับ เสียบกับตูด iPhone อะ แค่เสียบกับตูด iOS นะครับ ไอตัว AverMedia ต่อต่อกับการ capture เชื่อม stream ครับ พี่เบียร์ไม่ลองเอาปุ่มนั่งไว้บนซ้ายพี่จะโหดขึ้นแน่นอน มันแล้วแต่คนถนัดครับผม มันไม่มีใครที่เอาขึ้นมาแล้วโหดโหดทุกคนหรอกครับ ถ้างั้นเขาก็ตั้งปุ่มเหมือนกันหมดแล้วดิครับ น่าจะ ได้ตั้งปุ่มใหม่นิดหน่อยหน้าจอมันยืด ชาบูกันบุฟเฟ่แซลมอนไม่กินกินไม่ได้ ขับเลยสารขับเลย มาเช้าหรือเฟซพี่ค้างเช้าเช้า ผมขึ้นเลยว่ะเฟซพี่ค้าง ผมนี่แบบขึ้นเลย ในแรงหาดอม เนี่ยในห้องซ้อมนี่อยากจะจับเลยดอมมิรามา ครับ สวัสดีเบียร์สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีน้องเจ
Enemies ahead!
โหดร้าย อยากได้
Enemies ahead!
เฟซแจ้งเตือน สิบเอ็ด Pro Max ป่ะครับ น่าจะละครับ ถ้าซื้อก็คงซื้อ สิบเอ็ด Pro Max ครับ แต่ตอนนี้ต้องลองใช้ธรรมดาไปก่อนนะ รอ สิบสอง ออกครับ ถ้า สิบสอง ออก สิบสอง ดีก็ใช้ สิบสอง ถ้า สิบเอ็ด ต้องใช้ สิบเอ็ด ก็ใช้ สิบเอ็ด แค่นั้น เพราะถ้า สิบสอง ออก สิบเอ็ด มันลดราคาอยู่แล้วไง เพราะแปดพันมันไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆนะดูดิ เนี่ยดูดิ อืม อืม มันเป็นงึกงึกงักงัก เพื่อ ไม่ถ้า สิบสอง ออกมาผมก็ ต้องรอให้มันออกไงพี่ สิบเอ็ด มันจะได้ลดราคาไงพี่ แปดพันเล่นดีไหมครับ ไม่ดีแล้วครับ อยากกินชาบูจังเลยพี่เบียร์ กินสิน้องเพลง แล้วดอทเป็นสีชมพูนะครับ ไม่ใช่สีส้ม เบียร์เลี้ยงอะไรวะ อยากกินก็ต้องกินเองดิ
ใช่รถรถ เลือดรถเฉย กลับไปหน่อยเดี๋ยวเติมมันฮะ
เองอยากกินเองต้องเลี้ยงพี่ดิ อยากกินให้พี่เลี้ยงเฉย เอี่ยงวะเนี่ย ตอนไม่มีตังค์ไงพี่ต้องเลี้ยง คนอยากกินนะต้องเป็นคนเลี้ยงเว้ยเห็นเข้าใจผิด เข้าใจกฎแห่งการอยากกินผิดแล้ว กูโดดอีกพักหนึ่งกูไม่ขึ้นเลย เฮีย โอ้โห จะไปได้ไหมเนี่ยวันนี้อืม อืม อืม อืมเออขึ้นมาแล้ว
ที่รถเอาไอ้ดับ
Marked a location. Marked a location.
ไป ล่ากันเถอะ
บนบนหัวบนหัวบนเขาเนี่ย
โอ้ขอบคุณ หญิงนุ้ยแดงดีด้วยนะครับขอบคุณดาวห้าสิบดวงด้วยนะครับ เพจนี้กินชาบูจนหน้าซับกลมหมดละ แก้การกดดันยังไงครับตอนแข่งใหญ่ๆผมไม่ค่อยกดดันตอนแข่งใหญ่ๆครับ ผม กดดันแต่ตอนแข่งเล็กๆอะชอบประมาท แต่ตอนนี้แก้แล้วครับ หมายถึงแก้นิสัยแล้วครับแก้ผ้าไปอาบน้ำเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้วพาม เล่นเอง ชงเอง เหงาเอง เฮ้อ ไม่ใช่เราแค่รับเก่าไม่ลงไม่เลี้ยงกันแล้ว เลี้ยงอะไรวะ ตัวพี่เองยังกินข้าวไม่ได้ถ้าไปเลี้ยงชาบู สภาพ ยังกินข้าวบดกับกล้วยปั่นอยู่เลย โจ๊ก ไป
เฮ้ยไปยิงวะ
ยิงจากไหน
Enemies ahead! Enemies ahead!
มีคนเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสามารถยิงรถเร็ว รถจะพังแล้ว
โอ้โหจะไหวเหรอ
เออถ้าเป้งมาก็ลงอะ ถ้ามันเป้ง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 เฮ้ยลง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 
Enemies ahead! Enemies ahead!
ล็อกข้างในหน่อย ล็อกล็อกข้างในเดี๋ยวไปสแนปหน้าเนินเล่นให้ มันมีสามตัวใช่ปะ ลองหน้าเนินให้หน่อย ดูตัวซ้ายให้หน่อยซ้ายเบียร์
Enemies ahead!
เอาตัวซ้ายก่อน
อยู่ข้างหน้าเบียร์ตัวหนึ่งอ่ะเออทาง
เออตัวซ้ายเนี่ย
ตัวเลย โดนหัวโดนหัวมากซ้ายมือ
อุ้ยมันมีตัว เอ้าโอ้โหมันมีตัวไกล ไม่แน่นอน แม่งนั่งไม่ได้วะ โคตร
มีตัววิ่ง
Enemies ahead!
ตกขอบอ่ะเพื่อนเอาโคไปหน่อย
ไม่เบนน่าจะทันอยู่
ซ้ายมือสุดๆเลยอ่ะเพื่อน
Enemies ahead! Ahead!
ดูให้เดี๋ยวดูให้
สโมกมาลูกไกลๆลูกหนึ่งได้ป่ะสันก่อนดึงอ่ะ
ไม่เห็นนะยังไม่เห็นตัว
ไม่มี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 สมอง
ไม่เป็นไรงั้น ต้องหลังต้นไม้วะ มันเงียบ
มันมีตัวนู้น อะ
Enemies ahead!
ตัวนั้นน็อกนะน็อกยังหรือยัง ไหนๆบาบุยบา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 ยน้องเพลง สั่งไปชิ้นเนินแทนเบียร์หน่อยดิ ไม่สแนปเล่นไม่ได้วะ
Marked a
หมดเลยหมด
กระตุกชิบหาย
location.
มาแล้วมามานี่แล้วครับอยู่นี่แล้ว
Marked a location.
น่าจะมาดึงเพื่อนปะ
Marked a location.
ลงมาว่ะเบียร์
ไปดิ
ต้นไม้ต้นไม้
สวัสดีครับ
เอามันตายแล้ววะ โอ้โหกระตุก
มันอยู่นอกวง โอ้อยู่ในร่องว่ะอยู่ในร่อง
มันอยู่ไหนวะ
ไม่ยอมเข้าวง
ไปขับขับ
มันมาแล้วเบียร์
เฮ้ยมันขยับมาแล้วโอ้โหกู เหลือจะเชื่อ กูตาย อืม
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวเลยนะเรียกว่าเลย
อืม ไม่ได้ดูไงไม่ได้ดูว่าเหลือแม่งตัวเดียว